สวัสดีครับ ผมพินิจศรีสุขนะครับ เลขาสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดกระบี่นะครับ วันนี้เราอยู่ที่อำเภอลำทับจังหวัดกระบี่นะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในอำเภอหนึ่งนะครับที่ยังไม่มีผู้ติดเชื้อโควิด -19 นะครับ วันนี้เรามีโอกาสได้มาพูดคุยนะครับ ได้รับเกียรติจากท่านนายอำเภอลำทับนะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงครับผม
ครับสวัสดีครับผมนายธนากรสุจิตครับ นายอำเภอลำทับนะครับก็ เพิ่งจะได้รับคำสั่ง จากกระทรวงมหาดไทยให้มาดำรงตำแหน่ง นายอำเภอลำทับเมื่อวันที่ 7 เมษายน ที่ผ่านมาครับ
วันนี้ผมมาคุยเรื่องของวิกฤต การแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับ
ครับ
ซึ่งอำเภอลำทับเองยังไม่มีผู้ติดเชื้อจนถึงณวันนี้วันที่ 29 เมษายน 2563 นะครับ ทางอำเภอลำทับเองมีมาตรการการป้องกันโควิด -19 เป็นยังไงบ้างครับ
ครับขอบคุณครับ ในส่วนของอำเภอลำทับนะครับก็ ตั้งแต่ผมมาเดินทางมารายงานตัวนะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ก็ได้มอบนโยบายนะครับว่าจะต้อง รักษาพื้นที่ของอำเภอลำทับเนี่ยให้เป็นพื้นที่สีเขียวนะครับแล้วก็ปลอดจากโควิด -19 ให้ได้นะครับแล้วก็ ท่านก็ได้แจ้งในส่วนของมาตรการนะครับต่างๆของ จังหวัดกระบี่นะครับในการป้องกันโควิด -19 นะครับรวมทั้ง โชคดีของผมนะครับว่าเมื่อเดินทางมาเนี่ย ทางจังหวัดเนี่ยนะครับก็ได้มีการ สนับสนุนในส่วนของงบประมาณ
ครับ
นะครับในเชิงของการป้องกันและก็ยับยั้งภัยพิบัติเนี่ยลงมาพอดี
ครับ ครับ
นะครับทางผมก็ได้ในส่วนของ งบประมาณในส่วนของมาตรการวิธีการต่างๆที่ทาง ผู้บริหารระดับจังหวัดเนี่ย
ครับ
ได้จัดสรรลงมานะครับในส่วนของมาตรการแรกก็จะเป็นเรื่องของการล็อกพื้นที่นะครับ
ครับ
การล็อกพื้นที่ของ อำเภอลำทับเนี่ยเราก็จะมีจุดเน้น ในส่วนของพื้นที่รอยต่อระดับจังหวัดนะครับเนื่องจาก อำเภอลำทับเนี่ยเป็นพื้นที่รอยต่อกับจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ2อำเภอด้วยกัน
ครับ 2 อำเภอ
นะทุ่งใหญ่แล้วก็บางขัน
ครับ
นะครับแล้วก็จังหวัดตรังนะครับในส่วนของ
ครับ
อำเภอวังวิเศษนะครับ เมื่อผมเดินทางมาเนี่ยก็ลงพื้นที่ทันที
ครับ
นะครับ แล้วก็ใช้วิธีการปรับ ด่านตรวจของอำเภอลำทับ
ครับ
ซึ่งแต่เดิมเนี่ยเราตั้งอยู่ในพื้นที่ของหน้าตลาดเพชรสุขนะครับแล้วก็ในระดับของหมู่บ้านเนี่ยก็อยู่ภายในหมู่บ้าน
ครับ
นะครับเมื่อลงพื้นที่แล้วเนี่ยก็ปรับจุด นะครับไปตั้งอยู่บริเวณของด่านที่เป็นรอยต่อไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ สี่แยกสวนปาล์ม
ครับ
นะครับแล้วก็บ้านนาปูของหมู่ที่1ตำบลดินแดงนะครับซึ่งเป็นรอยต่อกับอำเภอบางขันนะครับ
ครับ
แล้วก็ในส่วนของพื้นที่ของ บ้านป่าใหม่
ครับ
นะบ้านป่าใหม่ของหมู่ที่3ดินอุดมนะครับอันนี้ก็รอยต่อกับทุ่งใหญ่แล้วก็บางขันนะครับ
ครับ อ๋อ
โดยการ ขึ้นไปเต็นท์โดมนะขึ้นไปเต็นท์โดมใหญ่เลยเพราะว่าต้องการที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานได้ตลอด 24ชั่วโมงนะครับเจ้าที่ก็มีความสะดวกแล้วก็ลดความร้อนต่างๆนะครับแล้วก็ปรับกำลังในส่วนของ
ครับ ของเจ้าหน้าที่ ครับ
แต่ละหมู่บ้านนะครับ เข้ามาช่วยสลับสับเปลี่ยน นะครับเพื่อที่จะไม่ให้มีความอ่อนล้าของหมู่บ้านที่เป็นพื้นที่หลักนะครับ
ครับ
รวมทั้งได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีครับในส่วนของตำรวจ นะครับท่านผู้กำกับสภ.ลำทับนี่ก็จัดสรรในส่วนของตำรวจเนี่ย
ครับ
ลงไปตามจุดที่เป็นจุดหลักของ ที่เป็นจุดหลักของระดับรอยต่อของจังหวัด
ครับ
นะครับรวมทั้ง ในส่วนของพี่น้องอสมนะครับโดยสาธารณสุขนะครับก็จะมีทั้งอสมมีเจ้าที่ของสาธารณสุขไปร่วมในการตั้งจุดตรวจแล้วก็เป็นการคัดกรองผู้เดินทางไปมานะครับ
ครับ ทั้งหมดโทษนะครับทั้งหมดมีกี่จุดนะฮะตอนนี้ของอำเภอลำทับเป็นจุด
อำเภอทับเนี่ย
ตรวจ
จุดตรวจเรามีทั้ง28หมู่บ้าน
ครับ
นะครับ28หมู่บ้านเนี่ยก็ แล้วก็มีจุดตรวจของตำบลเนี่ย4จุดด้วยกันเพราะรวมทั้งหมดก็32นะครับ 32ด่าน32จุดด้วยกัน
32 อ๋อ 32ด่านก็คือมีด่านใน
ครับหมู่บ้านแล้วก็ด่านของระดับอำเภอแล้วก็ด่านระดับจังหวัด
หมู่บ้าน แล้วก็ระดับ อำเภอ อ๋อจังหวัด
เขาครอบคลุมครับครอบคลุมก็จะเน้นไปในส่วนใช่ครับ
ครอบคลุมทุกเส้นทาง อืม
แล้วก็จะมีด่านรอยต่อระหว่างอำเภอด้วย
ครับ
นะครับทุ่งไทรทองนี่ก็รอยต่อของ ปลอกค่อมนะครับแล้วก็
ครับ
นาพรุนี่ก็รอยต่อเขาพนมเพราะเรา การตั้งการล็อกพื้นที่เนี่ยครอบคลุมแล้วก็ ไม่มีช่องโหว่ตอนนี้
ครับ
นะครับ
ครับนอกจากการตั้งด่านจุดสกัดแล้วมาตรการในการ เฝ้าระวัง ตรวจหา
ครับ
ทางอำเภอลำทับได้มีไหมฮะ
มีครับก็หลังจากที่เราล็อกพื้นที่แล้วนะครับหลังจากที่ ให้ประชากรต่างๆเนี่ยอยู่นิ่งในพื้นที่ของอำเภอลำทับแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
มาตรการที่จะดำเนินการต่อมาคือเรื่องการค้นหานะครับค้นหาผู้ที่อาจจะเป็นผู้ป่วยนะครับเพื่อที่จะนำมาทำการรักษา
ครับ
นะครับผู้ที่ ใกล้ชิดกับผู้ป่วยเนี่ยก็จะได้มีการกักตัวนะครับอันนี้ก็ใช้วิธีการของการสแกนพื้นที่
ครับ ครับ
นะครับโดยพี่น้องอสมนะครับซึ่งอสมของอำเภอลำทับเนี่ยมีความเข้มแข็งมากนะครับแล้วก็ใจสู้
อ๋อ ครับ ครับ
นะครับ
อืม
พี่น้องอสมนี่ก็จะ เอาลงพื้นที่นะครับลงพื้นที่ตอนนี้เรามีการสแกนแล้ว2ครั้ง นะครับอสมเนี่ยก็จะแบ่งรับความรับผิดชอบเนี่ย1ท่านเนี่ยก็จะรับประมาณ 10-15 ครัวเรือน
ครับผม
นะครับเขาก็จะลงไปพื้นที่เนี่ยที่รับผิดชอบเนี่ย ใช้วิธีการไปสอบถามไปวัดอุณหภูมิ
ครับ
นะครับครั้งที่1เนี่ยเราดำเนินการไปทั้งหมดเนี่ยก็ประมาณ 98 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับของประชากรนะครับจากประมาณ 20,000 คนนะครับเพราะว่า
ครับ อืม สอง
บางท่านก็ออกไปนอกพื้นที่นะครับก็ไม่พบความผิดปกตินะครับแล้วก็พื้นที่ของอำเภอลำทับเนี่ยไม่พบว่ามีผู้ป่วยแต่อย่างใดครับ
ครับ โอเคครับทีนี้เมื่อเราป้องกันการตั้งจุดสกัดล็อกดาวน์ระดับหมู่บ้านระดับอำเภอแล้วเนี่ย แน่นอนครับว่าชาวบ้านเองได้รับผลกระทบไม่ได้ทำงานสถานประกอบการบางที่ก็ปิดนะครับหลายๆอย่างปิดไปทีนี้ผู้ได้รับผลกระทบในอำเภอลำทับ มากน้อยเพียงไหนครับ
ก็ณการนี้ก็มีการสำรวจนะครับโดยทางกระทรวงมหาดไทยเนี่ยก็ให้ทางอำเภอเนี่ยนะครับได้แจ้งให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับทั้ง 28 หมู่บ้านเนี่ย ได้ทำการสำรวจก็จะมีแบบสำรวจให้กับท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยครับแล้วก็ไปแจ้งกับราษฎรในหมู่บ้าน ก็เป็นการสำรวจว่ามีความต้องการที่จะ ให้รัฐเนี่ยช่วยเหลือ ด้านใดบ้างซึ่งก็ประกอบไปด้วย 15 ด้านด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ครับ
ต้องการเงินสดต้องการ ถุงยังชีพต้องการพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์อะไรต่างๆ มาใช้ในการที่จะแก้ปัญหานะครับ
อ๋อ
ตอนนี้ข้อมูลที่อำเภอลำทับได้รับมาเนี่ยก็ 1,050 กว่าครัวเรือนนะครับที่แจ้งเข้ามา
อ๋อเป็นพันกว่า
ก็จะปิดการลงทะเบียนในการสำรวจข้อมูลเนี่ย 15 พฤษภาคมนะครับอันนี้ก็จาก
ครับ
9,000 กว่าครัวเรือน
9,000 กว่าครัวเรือน
นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นต้องการถุงยังชีพหรือว่าต้องการในส่วนของเงินสด
เงินสด
นะครับซึ่งประเด็นเนี้ยก็ รัฐบาลก็ให้ความช่วยเหลือเยียวยาอยู่
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เงิน 5,000 บาทนะครับ 3 เดือนซึ่งตอนนี้ก็
5,000 บาทนะครับ 3 เดือน
หลายๆท่านก็น่าจะได้รับการโอนเงินมาแล้วนะครับแล้วก็
ครับ
ในส่วนของถุงยังชีพนี่ก็ ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของอำเภอลำทับเนี่ยนะครับซึ่งมี1เทศบาลมี4อบตเนี่ยตอนนี้ก็กำลังเร่งรัดในการเข้าไปช่วยเหลือนะครับ จากการรายงานวันนี้เนี่ยทราบว่ามี2แห่งแล้วที่ลงไปนำไปแจกจ่ายในส่วนของถุงยังชีพนะครับ
ก็คือท้องถิ่นสามารถทำได้เลยตอนนี้ก็คือใช้ถุงยังชีพ
ทำได้เลยครับทำได้เลย ครับตอนนี้ก็แจกจ่ายให้กับราษฎรในพื้นที่แล้วอีก3แห่งก็อยู่ในขั้นตอนของการ
ในการแจกจ่ายครับ
จัดซื้อ
ครับผม
นะครับ ก็คิดว่าในส่วนของถุงยังชีพนี่ก็ จะได้รับการเยียวยาจากส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ครับผม
ครับอันนี้คือการเยียวยานอกจากในส่วนของภาครัฐไม่ว่าท้องถิ่นเองหรือว่าอำเภอเองแล้วเนี่ยชาวบ้านในลำทับเองเนี่ยเขามีการช่วยเหลือในเรื่องของถุงยังชีพหรือว่าการทำอาหารอะไรแบบนี้ไหมฮะ
อ๋อนี่มันเป็นจุดแข็งเป็นสิ่งที่ น่า ผมมาอยู่นี่ผมมีความสุขมากเลยกับการทำงานที่ลำทับนะครับจากแม้ว่าจะมาอยู่ไม่ถึง1
ครับ
เดือนนะครับเพราะว่า
ดีใจครับดีใจแทนชาวลำทับ
ดีใจ <laughs> นะครับ อันนี้ต้องขอบคุณท่านผู้ว่าด้วยนะครับเพราะว่าท่านก็ได้
<laughs> ครับ
มีการคิดในส่วนของโครงการของ ตู้ข้าว
ครับ
นะครับชาวลำทับ นะครับทั้ง8 อำเภอของ
อืม
ของจังหวัดกระบี่เนี่ยได้ดำเนินการโครงการตู้ข้าวเนี่ยนะครับ ก็เพื่อที่จะเป็นจุดศูนย์รวมนะครับเราตั้งตู้ข้าวไว้ทุกจุดตรวจนะครับทั้ง32จุดเนี่ยนะครับเพื่อที่จะเป็นจุดศูนย์รวมในการที่จะ
ครับ ครับ
รับการบริจาคจากพี่น้อง ที่ยังมีความพร้อมนะใช้คำว่าที่มีความพร้อมที่มีศักยภาพในพื้นที่นะครับเพื่อที่จะมาไม่ว่าจะเป็นมอบเงินสด
ครับ ครับ
มอบเป็นอาหารแห้งหรือว่าทำเป็นอาหารกล่องมา
อ๋อ
แล้วก็มอบให้กับพี่น้องในหมู่บ้านที่อาจจะมีความยากลำบากครับ
อันนี้เป็นโครงการของจังหวัดที่ส่งมอบต่อมาให้อำเภอใช่ไหม
ใช่ครับนโยบายท่านผู้ว่าแล้วก็แต่ละอำเภอก็นำมาปฏิบัติ
นโยบายว่า ครับ
นะครับในส่วนอำเภอลำทับนี่ก็ ทั้งเงินที่มาบริจาคให้กับอำเภอนะครับแล้วก็ให้ที่จุดตรวจ
ครับ
นำข้าวสารต่างๆไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องที่ได้รับผลกระทบเนี่ย ผมได้รายงานมาในกลุ่มไลน์ของกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกวัน
ครับ
นะครับเห็นแล้วก็ชื่นใจครับก็ถือว่า
อืม ก็คือเปรียบเสมือนจุดตรวจจุดสกัดเนี่ยเป็นตู้กับข้าวด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
ก็คือชาวบ้านในละแวกนั้นที่ลำบากก็จะได้มา
ของแต่ละหมู่บ้านก็มารับ
แต่ละหมู่บ้านก็มารับตรงนี้ไป
ใช่ครับใช่ครับ
ซึ่งมีชาวบ้านเองคอยช่วยเหลือเหมือนกันคนที่ไหนที่มีก็มาช่วยเหลือกัน
ครับ ถูกต้องครับถูกต้องอันนี้เป็นสิ่งที่ดูแล้วน่าจะมีความสุขใจมากของพี่น้องลำทับขอ
ซึ่งหลายๆที่ก็คงเป็นคล้ายๆกันครับด้วยคนไทยนะครับที่ชอบช่วยเหลือกันนะ
งกระบี่เช่นเดียวกัน ครับผม ครับ
อันนี้คือนโยบายเยียวยาที่เกิดขึ้นนะฮะ
ครับ
ทีนี้หลังจากเราเยียวยาแล้วเนี่ยครับมีโครงการอะไรเพิ่มเติมหลังจากนี้ไหมฮะที่จะเราสามารถอยู่ด้วยกันหลังจากที่เขาเรียกว่า ซึ่งโควิดเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ามันจะจบเมื่อไหร่กลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมไหมทางอำเภอลำทับเองมีโครงการอะไรเพิ่มเติมต่อจากนี้ไหมฮะ
ก็ ตรงนี้คงจะเป็นเรื่องของการส่งเสริมในส่วนของเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
นะครับเพราะว่า ผมเชื่อว่าในส่วนของโควิด -19 เนี่ย ระยะเวลาที่เราจะต้องเจอเราจะต้องอยู่กับโควิด -19 เนี่ยกว่าจะพบวัคซีนเนี่ยน่าจะเป็นอีกเป็นปีนะครับเพราะฉะนั้น
ครับผม
สิ่งสำคัญก็ตอนนี้ก็คือต้องให้พี่น้องประชาชนเนี่ย ได้ รับรู้เรียนรู้ที่จะอยู่กับโควิด -19 นะครับ
ครับ
คิดว่าในส่วนของการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับของในหลวงรัชกาลที่ 9มาใช้ในการดำเนินชีวิตเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่จำเป็นและก็สำคัญมากในขณะนี้นะครับ
ครับ ครับ
รวมทั้งเมื่อผมมาอยู่เนี่ยผมก็ได้จากการลงพื้นที่นะครับแล้วก็จากการสังเกตในพื้นที่ต่างๆเนี่ย ชาวลำทับของเราเนี่ย เรามีการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่9เนี่ย
ครับ
มาใช้ในการดำเนินชีวิตอยู่อย่างเป็นปกติอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ สามารถที่จะ ส่งเสริมได้เลยนะครับ
เป็นปกติอยู่แล้วคือชาวบ้านส่วนมากเขา
ผมลงไปในพื้นที่เนี่ยนะครับ ข้างบ้านเนี่ยปลูกผักปลูกอะไรเต็มไปหมดเลย
มีผักพร้อม
นะครับ มีผักพร้อมเลยกินได้ตลอด
กินได้ตลอดปี
นะครับบ้านผู้นำบ้านผู้ใหญ่บ้านต่างๆเนี่ย
ครับ
แล้วก็บ้านของราษฎรที่อยู่ในแต่ละหมู่บ้านเนี่ย
มีเลี้ยงสัตว์ด้วย
ใช่ครับ
เออ
ก็คิดว่าเป็นจุดแข็งของอำเภอลำทับนะครับก็คงจะใช้ การส่งเสริมในส่วนของการ ประกอบ ในการดำเนินชีวิตโดยใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในส่วนของอำเภอลำทับ
ครับผม
นะครับ แล้วก็จะมีโครงการตอนนี้ก็อย่างโครงการของกระทรวงมหาดไทยนะครับในส่วนของโครงการปฏิบัติการ 90 วัน ในการปลูกผักสวนครัวนะครับเพื่อที่จะ
ครับ
สร้างความมั่นคงทางอาหารนะครับในการ บริโภคในครัวเรือนนะครับวันพรุ่งนี้เนี่ยที่บ้านพักของผมนี่ก็ จะมีการ kick off นะครับผมใช้ พื้นที่ของบ้านพักเนี่ยนะครับให้กับทางพัฒนาชุมชนเนี่ยเป็นดำเนินการเลยนะครับ
ครับ ครับ
ก็มีสระปลูกสระเลี้ยงปลาครับแล้วก็มีแปลงผักมี
ครับ
จะมีการปลูกผักต่างๆนะครับพรุ่งนี้ก็จะเชิญในส่วนของ ท่านผู้นำนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของท่านนายกท่านกำนันหัวหน้าส่วนเนี่ย ไปร่วม kick off หลังจากนั้นก็จะ ส่งเสริมให้กับแต่ละส่วนราชการเนี่ยได้ทำเป็นตัวอย่าง
ครับ
นะครับแล้วก็กระจายลงไปในแต่ละพื้นที่
ครับ
ทุกตำบลทุกหมู่บ้านนะครับ
ก็คือท่านผู้นำท่านนายอำเภอเป็นผู้นำเริ่มก่อนเลย kick off
ใช่ครับใช่
ในการทำปลูกผักสวนครัว
ครับผม ก็จะ
90 วันชื่อโครงการอะไรนะ90 วันพืชผักสวนครัว
ปลูกผักสวนครัวครับเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร
เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารครับโอ้โหนี่เป็นหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่
ครับครับ
9 เลยนะฮะ
ใช่ครับ
อันนี้ครับเป็นโครงการที่ดีครับเริ่มพรุ่งนี้นะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นการต่อยอดไปสู่ท้องถิ่น
ใช่ครับ
ผู้นำท้องถิ่น
ครับท่านผู้นำท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ทั้ง
ก็คิดว่าคือเป็นในเชิงสัญลักษณ์เพราะว่าในแต่ละพื้นที่เนี่ยเราได้ดำเนินการกันอยู่แล้วนะครับก็เป็นการส่งเสริมให้เขายิ่งมีการตระหนักมากขึ้นนะว่าจะต้องใช้
ทุกคน ครับ ครับ ส่งเสริม ครับ
ในส่วนเศรษฐกิจพอเพียงมาในการดำเนินชีวิตครับ
ครับผมก็ถือว่าเป็นนโยบายที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับ โครงการนี้นะครับซึ่งตรงกับ เศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับซึ่งชาวลำทับเองอย่างที่นายอำเภอบอกครับว่า มีความรู้ถึงขั้นปราชญ์เลยก็ว่าได้ครับสำหรับเศรษฐกิจพอเพียงเพราะทุกบ้านเนี่ยปลูกผักกันหมดเลี้ยงสัตว์เพื่อ
ใช่ใช่ ดิน เขาบอกอะไรนะดินอุดม
บริโภคอยู่แล้ว มีตำบลอุดมอำเภอ
<laughs> ดินอุดมดินอุดมสมบูรณ์มาก
สภาพดินสภาพอากาศฝนน้ำ
ครับ ครับผม
ครบนะครับ
ครับ
เชื่อว่า หลังจากนี้ไปเราก็ยังใช้ชีวิตกันแบบนี้อีกสักพักหนึ่งแล้วก็ ท่านนายอำเภอมีอะไรจะฝากทิ้งท้ายไว้ไหมฮะ
ก็คงจะฝากในส่วนของพี่น้องชาวอำเภอลำทับนะครับแล้วก็ พี่น้อง อำเภอข้างเคียงทุกอำเภอของจังหวัดกระบี่นะครับก็ คงจะต้องเรียนรู้ที่จะอยู่อย่างตระหนักนะครับแต่ก็ไม่ตระหนกนะครับในส่วนของโควิด -19 นะครับคิดว่า ต้องใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทนะครับไม่ประมาทแล้วก็ มีการสำรวมนะครับสำรวมทั้งกายวาจาใจแหละครับในการดำเนินชีวิตต่อจากนี้ไปนะครับตั้งอยู่ในความไม่ประมาทนะครับแล้วก็ จะสามารถที่จะฟันฝ่าในส่วนของ โรคโควิด -19 ไปได้นะครับ
ครับ ขอบคุณมากนะครับท่านนายอำเภอ ธนากรชูจิตนะครับวันนี้ก็ทางสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดกระบี่นะครับได้มีโอกาสได้มาพูดคุย นะครับ กับท่านนายอำเภอลำทับนะครับแล้วก็พูดถึงเรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่9นะครับซึ่งจะทำให้ เราอยู่รอด ปลอดโควิดได้อย่างไรนะครับในช่วงที่อาจจะต้องรอการช่วยเหลือจากรัฐบาลหรือ หน่วยงานท้องถิ่นนะครับ ชาวอำเภอลำทับนะครับได้ช่วยตัวเองกันในส่วนของการใช้เศรษฐกิจพอเพียงเข้ามาช่วยนะครับและก็หวังว่าต่อจากนี้นะครับเราก็จะ ต่อสู้ร่วมกันนะครับแล้วก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับนายอำเภอและก็เป็นกำลังใจให้นะครับในการต่อสู้กับโควิด -19 ครั้งนี้นะครับและก็ขอให้ท่านนายอำเภอมีสุขภาพที่แข็งแรงครับขอบคุณมากครับผม
ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ